วันนี้ผมจะมาสร้างสัตว์ตัวจิ๋วน่ารักเพิ่มเข้าไปใน Minecraft กัน โดยผมคิดไว้ว่าจะเพิ่มเข้าไป biome ละหนึ่งตัว เป็นเหมือนเซอร์ไพรส์เล็กๆ ให้เราไปเจอตอนเราเดินเล่น biome ที่จะมีน้องๆเพิ่มเข้าไปในคลิปนี้นะครับ ก็คือป่า หิมะ ทะเลทราย บึง และภูเขา น้องๆทั้งห้าตัวนี้จะออกมาเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันครับ ตัวแรกเนี่ยเป็นตัวที่จะเกิดใน biome ป่าไม้ ผมก็คิดว่าคงไม่มีอะไรเหมาะสมที่จะอยู่ในป่าไปมากกว่าปีศาจต้นไม้อีกแล้ว แต่เมื่อธีมของเจ้าชุดนี้นะครับผมผมอยากให้มันน่ารัก ไม่อยากให้เป็นต้นไม้น่ากลัวน่ากลัว ก็เลยทำเป็นปีศาจตอไม้เล็ก ๆ เดินสี่ขาแค่นั้นก็พอ ให้เป็นเหมือนสัตว์สี่ขาน่ารักน่ารักตัวหนึ่ง เมื่อได้โครงร่างมาแล้ว ผมก็เริ่มลงสี แล้วก็ออกมาเป็นตัวอย่างนี้อย่างที่เห็นนะครับผม ปีศาจต้นไม้ตาแป๋ว ตัวนี้มีความน่ารักแต่ก็แอบมีความเท่นิดหน่อยในตัว ผมชอบมากๆเลย ไปดูในเกมกันครับว่าเป็นยังไง อ่า ตัวแรกน้องวูดดี้นะครับ ตัวนี้น้องจะเกิดใน biome ป่านะครับ นี่ ป่าแบบนี้เลยป่าต้นไม้ธรรมดานะครับ เสียงน้องจะเก่งๆแก่ๆอย่างนี้นี่ โอ้ยน่ารักมากดูดิ <laughs> น้องเอ๋อมากอะครับทุกคนดูดิ อันนี้ตัวเท่าประมาณครึ่งตัวเรานะครับเนี่ย น่ารักมากดูดิ เหมือนแบบว่าเป็นแบบเป็นเพื่อนนะถ้าเราจับไปเลี้ยงนะฮะมันก็จะเป็นแบบ companion เป็นเพื่อนน่ารักเพื่อนร่วมทางนะฮะ วิธีจับไปเลี้ยงนะครับ ก็คือน้องเนี่ยกิน bone meal นะครับ กินปุ๋ย รอให้ไปปุ๊บ อ่า เรียบร้อยเป็นเพื่อนกันแล้วนะครับ แต่น้องไม่ได้เดินตามนะ เนี่ย เราเดินไปเดินไปไหนมาไหนเนี่ยไม่ได้น้องไม่ได้เดินตามไม่ได้ warp ตามนะครับ ก็คือแค่เป็นสัตว์เลี้ยงเราเฉยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะเอาไปเลี้ยงที่บ้านหรือเอาไปสะสมอะไรเนี่ย เราก็ต้องใช้ leash นะครับผมใช้เชือกดึงมันไปนะฮะ อ่า อันนี้นะฮะ leash อย่างนี้นะ เราก็อ่าลากน้องไปด้วยนะครับ ได้หมดเลยนะ สบายๆนะครับ พาน้องไปกลับบ้านน่ารักมากดูดิ ผมชอบตัวนี้มากเลยอ่ะ โอ้ยโคตรน่ารักนะฮะ น้องก็จะเกิดตามป่าแบบนี้นะครับ ค่อนข้างจะหายากนิดนึงนะฮะ ตัวนี้เวลาเจอน้องจะเป็นมิตรนะครับ ไม่ได้ตีเราก่อนนะ ก็เป็นแบบเป็นป่าไม้ปกติเลย เป็นต้นไม้ทั่วไปนะครับ เป็นสัตว์เลี้ยง แต่ถ้าเราไปตีน้องเนี่ย ตัวเนี้ยมันไม่ตีเราคืนเพราะอะไร เพราะว่าน้องอ่ะ เราได้เลี้ยงน้องไปแล้วใช่ไหมตัวนี้คือตัวที่เราเลี้ยงไปแล้ว แต่ถ้าเอาตัวนี้อ่ะ ตัวนี้เป็นตัวที่เรายังไม่ได้จับมานะครับ ยังไม่ได้เอาปุ๋ยให้เนี่ย น้องจะตีเราคืนนะครับ อ้าว นี่ไงเนี่ยน้องตีเราคืนเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยน้องตีไม่แรงมากนะครับ แล้วก็เดินไม่เร็วมากนะ ไปดูตัวต่อไปกัน ตัวที่สองมาที่ biome หิมะกันบ้างดีกว่า เวลาผมนึกถึงปีศาจหิมะนะครับ ผมก็นึกถึงตัวเยติขึ้นมาทันทีเลย แต่จะทำยังไงให้ลิงยักษ์อย่างเยติกลายเป็นสัตว์น้อยน่ารัก ผมก็เลยทำให้ตัวมันเป็นตัวก้อนๆก้อนเดียวไปเลยนะครับ เหมือนกับก้อนหิมะ มีแขนมีขาสั้นๆงอกออกมาเป็นเหมือนเยติตัวจิ๋ว แล้วก็วาดหน้าตามันให้น่ารักให้มันทะเลนหน่อย ผลก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ครับ บอกเลยว่าโคตรน่ารัก <laughs> ผมชอบมากๆเลยน้องหน้าโคตรเอ๋อนะครับ อ้าปากฟันหลอเลย <laughs> เดี๋ยวไปดูในเกมกันนะครับว่าเป็นยังไง ตัวที่สองนะครับน้องคือสโนวี่นะครับผมสโนวี่เนี่ยตามชื่อเลยครับจะเกิดใน biome ที่เป็นหิมะแบบนี้นะครับผมน้องก็จะตัวสีขาวๆหลบๆซ่อนๆอยู่นะครับเป็นนี่ <laughs> โอ้โหโคตรน่ารัก เฮ้ย น้องเอ๋อมากดูแล้วเท้าน้องคือจึงตรงนี้มีขานะครับนี่เห็นขาน้องไหมแต่ว่าพออยู่ในหิมะเนี่ยขาน้องก็กลืนไปกับหิมะเลยนะฮะตัวนี้น้องกินปลาครับปลาอะไรก็ได้เลยเราเอาไปให้เนี่ยน้องก็จะกลายเป็นเพื่อนเรานะครับแบบนี้แต่ก็เหมือนกันครับน้องไม่ได้ตามเราถ้าเราจะให้น้องตามเนี่ยเราก็ต้องเอาเชือกพาน้องกลับบ้านไปกับเรานะครับผมถ้าเป็นตัวตามธรรมชาติถ้าเราไปตีน้องนะครับน้องจะหันกลับมาตีเรานะครับเหมือนกันเลยดูดูน้องแกว่งแขน <laughs> น่ารักมากโอ้ยเจ็บเจ็บนะไปดูตัวต่อไปกันตัวที่สามนะครับเอาเป็นไบโอมบึงกันบ้างนะครับสัตว์ประหลาดจากสวอมเมื่ออยู่ในบึงแบบนี้ผมก็เลยทำแบบง่ายๆเลยก็คือปีศาจโคลนครับผมนึกถึงไอ้ตัวม่วงๆโคลนๆในโปเกมอนแล้วก็พยายามจะทำตามให้เหมือนกับตัวนั้นแต่ก็อยากให้มันตัวเล็กๆน่ารักน่ารักไม่ใหญ่เกินไปผลสรุปก็เลยออกมาเป็นตัวนี้ครับผมถ้าเทียบความน่ารักแล้วก็คงไม่เท่าตัวหิมะเมื่อกี้แต่ผมคิดดูแล้วมันก็น่าจะเข้ากับไบโอมสวอมใช้ได้อยู่นะครับเป็นปีศาจโคลนตัวเขียวๆแบบนี้เลยไปดูในเกมกันครับอ่าตัวนี้น้องชื่อสวอมปี้นะครับผมน้องจะเกิดในบึงแบบนี้เลยนะฮะบึงแบบนี้เลยวางมานี่ <laughs> น่ารักมากนะฮะเป็นก้อนโคลนอย่างนี้นะครับน้องก็จะกลืนสีค่อนข้างกลืนไปตามธรรมชาติเหมือนกันแล้วก็เดินช้ามากนะน้องเดินอืดมากวิธีการจับน้องนะครับน้องชอบกินเห็ดครับผมจะเป็นเห็ดน้ำตาลหรือเห็ดแดงก็ได้นะเราให้ไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่หัวใจขึ้นเรียบร้อยนะครับผมน้องเป็นตัวโคลนจะเห็นได้ว่าน้องไม่ค่อยเดินไปไหนนะฮะวิธีเราจะให้น้องเดินเราก็ต้องลากจูงเหมือนเดิมนะฮะน้องเดินช้ามากนะต้องรอน้องหน่อยนะ <laughs> มันน่ารักนะเนี่ยดูมันมันเอ๋อคือมันเป็นก้อนโคลนแต่แบบตามันแป๋วว่าผมชอบมากเลยนะเหมือนกันเลยครับน้องจะไม่ตีเราก่อนแต่ถ้าเราไปตีน้องเนี่ยน้องก็จะมาเดินเข้ามาโจมตีเรานะแบบค่อยๆคลานเข้ามาเออ <laughs> แบบนี้นะครับสวอมปี้นะครับถ้าใครอยากจับไปเลี้ยงก็รับน้องไปเลี้ยงได้นะครับถ้าคนสนใจนู่นเกิดอยู่สามตัวนี่เกิดตามธรรมชาตินะฮะตัวที่สี่นะครับมาที่ทะเลทรายกันบ้างเมื่อพูดถึงทะเลทรายต้องเป็นตัวอะไรครับแมงป่องครับผมแต่ผมจะทำเป็นแมงป่องตัวจิ๋วให้มันมินิมอลแล้วก็อ้วนๆกลมๆให้มากที่สุดไม่อยากให้มันน่ากลัวเหมือนแมงป่องปกติแต่อยากให้มันออกมาน่ารักผมก็เลยทำให้เป็นแมงป่องตัวกลมๆสั้นๆแบบนี้ไปเลยครับพอลงรายละเอียดลงหางลงขาลงกล้ามครบเรียบร้อยแล้วก็ออกมาเป็นแบบนี้ครับผมแมงป่องตัวจิ๋วตัวกลมก้อนเดียวไปเลยโคตรเอ๋อ <laughs> ผมว่าน่ารักมากๆนะตัวนี้มันน่ารักแล้วก็เท่พอสมควรลืมความน่ากลัวของแมงป่องไปเลยครับพอเห็นตัวนี้เข้าไปอ่ามาดูตัวนี้ตัวนี้น้องชื่อสกอร์ปิโอนะครับสกอร์ปิโอก็คือแมงป่องนั่นเองนี่ดูเสียงแกะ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 นี่นะครับสกอร์ปิโอเป็นแมงป่องตัวสีส้มนะครับผมน้องจะอยู่ในทะเลทรายก็จะหลบๆอยู่แบบนี้แหละนะครับถ้าเราเดินตามทะเลทรายสังเกตดีๆสีเราเห็นสีส้มบางทีก็อาจจะเป็นกิ่งไม้บางทีก็อาจจะเป็นน้องสกอร์ปิโอก็ได้นะครับน้องก็จะอยู่ตามทะเลทรายแบบนี้เป็นแมงป่องจิ๋วนะครับผมมีก้ามใหญ่ๆสองข้างแล้วก็หางอย่างนี้น่ารักมากเป็นตัวที่น่ารักมากเลยผมชอบอะคือมันเอ๋อถึงตาจะไม่แป๋วแต่มันเอ๋อดูมีเขี้ยวสองเขี้ยวนะครับผมสกอร์ปิโอกินอะไรครับสกอร์ปิโอกิน ตาแมงมุมนะครับผมตาแมงมุมเราเอาตาแมงมุมให้น้องน้องก็จะขึ้นหัวใจแบบนี้นะครับผมแล้วเราก็สามารถเอาเชือกนะครับดึงน้องกลับไปเลี้ยงที่บ้านได้เหมือนกันทุกตัวนะครับผมเหมือนกันเลยครับสำหรับน้องสกอร์ปิโอนะครับผมน้องไม่ตีเราก่อนแต่ถ้าเราไปตีน้องเนี่ยโดนแน่ครับไม่พลาดน้องวิ่งเข้ามา <laughs> ฉกเราแน่นอนโอ้ยผมจะตายแล้วผมหนีก่อนดีกว่าสู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหวตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับมาทำตัวบนภูเขากันบ้างเวลานึกถึงปีศาจบนภูเขาผมก็นึกถึงบิ๊กฟุตครับผมสัตว์ประหลาดลิงยักษ์คล้ายๆเยติเลยแต่ว่าอยู่บนภูเขาทีนี้ก็เลยมาเจอความท้าทายเดิมครับก็คือสัตว์ประหลาดมันน่ากลัวทำยังไงดีให้มันน่ารักผมก็เลยคุมธีมเดิมก็คือตัวกับหัวเนี่ยต้องกลายเป็นก้อนเดียวกันกลมๆไปเลยและตัวนี้ก็ให้มันโน้มไปข้างหน้านิดนึงเหมือนกับลิงกอริลลาที่ว่าใช้แขนใหญ่ๆเดินสุดท้ายก็เลยออกมาเป็นตัวนี้ครับผมดูไปไปมาๆก็คล้ายไอ้ตัวโดโมะสีน้ำตาลเหมือนกันนะ <laughs> แต่น่ารักมากครับผมชอบมากเลยเดี๋ยวไปดูในเกมนะครับว่าตัวนี้จะเป็นยังไงในเกมอ่ามาดูตัวสุดท้ายของวันนี้ครับตัวสุดท้ายของวันนี้คือน้องเฟอร์รี่นะครับเฟอร์รี่ก็คือไอ้ตีนโตตัวนี้นั่นเองนะครับผมนี่ <laughs> น่ารักมากดูดินะเวลาเดินก็จะใช้สองเท้าข้างหน้าเดินนำนะครับผมเดี๋ยวดูเวลาน้องเดินก่อน นี่นี่ดูตอนน้องเดินนี่น้องจะขยับสองมือข้างหน้านะครับเป็นที่เดินเหมือนกอริลลานะฮะตาแป๋วอีกแล้วตัวนี้ <laughs> ตัวนี้น่ารักมากนะสิ่งที่น้องชอบก็คืออะไรครับคือดอกป๊อปปี้นะครับผมดอกกุหลาบแบบนี้เราเอาให้น้องน้องก็จะกลายเป็นสัตว์เลี้ยงของเราครับเราก็จะสามารถเอาเชือกเนี่ยดึงน้องกลับไปเลี้ยงที่บ้านได้อะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งตัวนี้ก็เป็นเหมือนกันเลยนะฮะตอนแรกน้องไม่ตีเราแต่ว่าถ้าเราไปตีน้องเนี่ยโดนแน่ครับแล้วน้องวิ่งเร็วมากนะ <laughs> น้องเป็นลิงภูเขานะครับน้องวิ่งเร็วมากเออโดนไล่แล้วถึงน้องจะไม่ได้ช่วยเราสู้นะครับแต่เผื่อใครเบื่อเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวแล้วอยากจะมีสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักที่เป็นสัตว์ประหลาดหรือตัวอะไรที่มันแปลกๆเพื่อเพิ่มสีสันให้กับเกมของเราเพิ่มขึ้นเนี่ยก็สามารถเดินประจนภัยแล้วก็หาเจ้าตัวพวกนี้นะครับแล้วก็แค่จับเข้ามาตั้งชื่อน่ารักน่ารักให้เขาแล้วก็พากลับไปเลี้ยงที่บ้านเป็นเพื่อนร่วมทางที่น่ารักเพิ่มขึ้นอีกตัวหนึ่งนะครับผมอ่าก็เอาเป็นว่าถือเป็นกิมมิคน่ารักน่ารักเผื่อใครเดินเจอตามทางแล้วจะจับไปเลี้ยงจับไปสะสมสนุกสนุกอะไรแบบนี้นะครับถ้าใครอยากได้ตัวในคลิปนี้ไปเล่นกับเกมของตัวเองก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมขอแค่คนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe แทนคำขอบคุณก่อนกดดาวน์โหลดคลิปหน้าผมจะมาทำอะไรอีกรอติดตามครับผม